ผมวิริยะนะครับจิตโปร่งใสครับเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทแทนคุณเจริญทรัพย์นะครับแบรนด์สินค้าแทนคุณแบบเหล็ก บริษัทแทนคุณเจริญทรัพย์นะครับเพิ่งก่อตั้งภายในปีนี้ด้วยระยะเวลาเพียงไม่กี่เดือนนะครับบริษัทแทนคุณมีประสบการณ์จากการทำแบบเหล็กมาเป็นระยะเวลานานเพียงแต่ว่าเราเพิ่งได้ก่อตั้งบริษัทขึ้นมาภายในปีนี้เท่านั้นเองนะครับเรามีสโลแกนของบริษัทคือคิดถึงแบบเหล็กคิดถึงเราฉับไวจริงใจให้เราช่วยคิดแทนคุณแบรนด์ vision นะครับมุ่งเน้นเสนอสินค้าที่ราคาต่ำกว่าท้องตลาดมาตรฐานเท่ากันคุณภาพดีลูกค้าสามารถที่จะนำสินค้าไปใช้โดยไม่มีปัญหานะครับสินค้าของเราเนี่ยครับเป็นสินค้าเกี่ยวกับอุปกรณ์ก่อสร้างที่เอาไว้หล่อปูนต่างๆสินค้าของเราเป็นสินค้าเกี่ยวกับแบบเหล็กตัว product ของเราเองเนี่ยมีอยู่หลายแบบไม่ว่าจะเป็นแบบเสาแบบเสาก็จะมีแบบเสาหลายหลายขนาดหรือว่าจะเป็นแบบเหล็กเราก็ยังมีอีกหลาย item หลายขนาดแบบถนนก็มีความหนาของถนนที่แตกต่างกันไปหรือแม้จะเป็น barrier ก็ตามแบบเสาไฟเองก็ตามเรามีอยู่หลากหลายพอสมควรครับตอนนี้ยอดขายของเราเป็นแบบเหล็กครับเป็นแบบเหล็กที่ไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้างของทางราชการเองก็นิยมที่ใช้หรืองานก่อสร้างตามโครงการต่างๆก็นิยมใช้แบบเหล็กจึงทำให้แบบเหล็กของเราเนี่ยจำหน่ายได้ค่อนข้างสูงสินค้าที่เป็นดาวเด่นในอนาคตเป็นงานแบบเหล็กถนนซึ่งเชื่อว่าประเทศเรากำลังเติบโตต้องขยายโครงสร้างของถนนเนี่ยให้ดีไปทั่วประเทศทำให้แบบถนนตัวนี้สามารถที่จะขยายต่อไปตามโครงการต่างๆของรัฐได้มากขึ้นครับกลยุทธ์การตลาดของเรานะครับตอนนี้มุ่งเน้นไปที่การตลาดออนไลน์ซะส่วนใหญ่สิ่งที่เรา มุ่งเน้นเลยหลักๆก็คือเกี่ยวกับ Google สิ่งแรกที่เรามุ่งเน้นเลยแต่เราก็ยังมีช่องทางออนไลน์ชนิดอื่นๆไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ ไลน์ แอด เองอันนี้เราเราก็มีลูกค้าของเราส่วนใหญ่ที่ติดต่อเข้ามาครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นลูกค้าที่มาจากทางออนไลน์ซะส่วนใหญ่โดยเฉพาะ Google Ads อันนี้เข้ามาโดยตรงค่อนข้างเยอะมากแล้วก็ลูกค้าที่ติดต่อเข้ามาก็จะเป็นลูกค้าที่เกี่ยวกับบริษัทผู้รับเหมาต่างๆหรือแม้แต่บริษัทที่รับงานจากทางหน่วยงานราชการ หรือแม้แต่เจ้าหน้าที่หน่วยงานราชการเองก็ติดต่อเข้ามาหาเราโดยตรง เราเป็นธุรกิจแบบเหล็กเรามีปัญหาจากการที่ เราใช้กลยุทธ์การตลาดเดิมๆเราเข้าไปติดต่อลูกค้าแต่ลูกค้าไม่ได้มีความต้องการที่จะใช้สินค้าของเราณตอนนั้นเราก็มาคิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงที่เราเราจะหาลูกค้าที่ต้องการสินค้าตัวนั้นจริงๆเราก็เลยตัดสินใจเข้าร่วมโครงการกับ SMEs Grow Up ตรงนี้ทำให้เราพบว่าลูกค้าต้องการถึงได้ติดต่อเรากลับมา ถึงได้ค้นหาผลิตภัณฑ์ของเรา ไม่ว่าจะเป็นการใช้คำว่า keyword ทำให้ลูกค้าสามารถค้นหาและเจอเราขึ้นมา สามารถที่เข้าไปดูข้อมูลของเราได้ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ เพจ Facebook ลูกค้าสามารถเข้าไปดูจาก Google Ads จากการค้นหาเราแค่คำว่าแบบเหล็กของเราก็สามารถที่จะขึ้นไปอยู่ที่หน้าแรกพร้อมบริการให้กับลูกค้าได้ มันทำให้สิ่งที่เรามีปัญหาอยู่ คลี่คลายลงไปโดยโครงการ SME Go Up เนี่ยตอบโจทย์เป็นที่ปรึกษาให้เราได้เป็นอย่างดีครับ จากผลลัพธ์ที่ได้นะครับ พบว่าลูกค้าเนี่ยเข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์เรามากถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลุ่มลูกค้าใหม่ที่เข้ามามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เข้ามา เรามีลูกค้าใหม่ทุกเดือนเป็นจำนวนมากที่เข้ามาติดต่อเราใช้บริการเราซื้อสินค้าของเราทำให้ยอดขายเราเติบโตประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในในเดือนล่าสุดที่ผ่านมา นักธุรกิจหรือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ทุกท่านนะครับ ผมแนะนำว่าควรเข้าร่วมโครงการ เนื่องจากโครงการเป็นโครงการที่มีผู้เชี่ยวชาญชำนาญการในโครงการนี้โดยตรง ให้คำปรึกษาเราเป็นอย่างดี มีการติดต่อกันอยู่ตลอดเวลา ให้คำแนะนำกันอยู่ตลอดเวลา ติดปัญหาสามารถที่จะสอบถามมันเข้าไปได้ โครงการ SME Go Up เนี่ยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเนี่ยครับ จะเป็นที่ปรึกษาได้เป็นอย่างดีครับ รู้สึกขอบคุณกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมครับเป็นอย่างมากเลยนะครับ ที่ให้โอกาส กับบริษัทแทนคุณเจริญทรัพย์ได้เข้าร่วมโครงการดีๆอย่างนี้ และก็อยากจะแนะนำให้กับผู้ประกอบการทุกท่านเข้ามาร่วมโครงการ SME Go Up ผมเชื่อว่านะครับหลายๆท่านน่ะจะทำให้คุณได้ประสบการณ์ได้คำแนะนำที่ดีจากโครงการนี้ เพื่อให้ธุรกิจของทุกท่านนะครับเจริญเติบโตโดยมีที่ปรึกษาของหน่วยงานของรัฐบาลอย่างนี้ตลอดไปนะครับ